มันแปลว่าถ้ามันเกิดมันก็เกิดด้วยกันทั้งหมด นะครับอัลลอฮ์ชำระทั้งหมู่บ้านท่าน เอ่อท่านลืมเรื่องสึนามิทางใต้แล้วยัง มีมุมินปนไหม แน่แน่นอนย่อมมีมุมิน แล้วอาซาบลงเฉพาะซอลามูหรือเปล่า เพราะบางคนนี่เป็นมุสลิมนี่แหละมีที่ชายหาดราคาดีเปิดร้านทำบาเบียมุสลิมพ่อของขายบาเบีย แล้วมันอยู่ได้ยังไงที่ ที่อาซาบจะไม่เกิด เพราะฉะนั้นมันเกิดมันก็เกิดทั้งหมด แต่สำหรับคนชั่วคืออาซาบ สำหรับคนดีคืออัลลอฮ์ทดสอบอีหม่านเขาแล้วก็เติมเติมรางวัลให้กับเขาในวันกิยามะห์ ท่านเข้าใจเอาไว้ด้วยว่าอัลลอฮ์บอกว่า ลาตุซีบันนัลลดีนะซอลมูมินกุมคอศ อาซาบเวลาโดนมันโดนด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ด้วยกันไม่บอกกันไม่เตือนกันไม่ห้ามปรามกัน ท่านก็รออาซาบได้เลย เห็นไหมครับ ต้องบอกต้องเตือนต้องห้ามปรามเพราะอาซาบมามันไม่ใช่เฉพาะไอ้ซอลามูเท่านั้นที่โดนโดนทั้งหมด นะครับบางทีพ่อแม่ไม่รู้เรื่องด้วยลูกไปแอบทำความชั่วเอาไว้โดนก็โดนด้วยกันทั้งพี่ทั้งน้องทั้งครอบครัวโดนไปหมด เห็นไหมครับ